อนุญาตถามนะครับถามในฐานะเป็นผู้ บริจาค
ครับ
ทำไมคุณอีฟไม่เปิดตัวมาตั้งแต่แรกเมื่อจดตั้งมูลนิธิครับทำไมอยู่ข้างหลังจนวันนี้ถึงยอมออกมา
ครับ
สวัสดี คุณณวัฒน์นะคะ เบื้องต้นอีฟจะบอกว่าจริงๆแล้วอีฟอยู่มาโดยตลอดค่ะ พี่ๆสื่อหลายคนก็เคยเจออีฟตั้งแต่ก่อนมีมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้
คำถามของผมคือไม่มีการนำเสนอข้อมูลที่ชัดเจนว่าใครเป็นประธานใครเป็นผู้มีอำนาจ ใครคือคีย์แมนของมูลนิธิ
อ่า
เปรียบเสมือนกันเป็นพรีเซนเตอร์เงินไหลเข้ามูลนิธิภายใต้ Under Power ของคุณทั้ง3คนทำไมไม่ชี้แจงให้ชัดเจนว่ามันเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรก
อ่า
ให้ตอบให้ตรงประเด็นอย่าตอบไปว่าช่วยคนอื่นทุกคนช่วยหมดทำไมถึงไม่
ครับ อ่า
declare ตัวเองในนามมูลนิธิตั้งแต่ต้นทำให้สังคมไม่สับสนครับ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตอบคำถามนะครับ
ผมขอถามคุณอีฟครับ
เบื้องต้นนะคะจริงๆอีฟไม่เคยปิดบังนะคะใน part ของที่ตัวเองเป็นประธานมูลนิธิค่ะ
ประธานมูลนิธิช่วยโชว์เอกสาร
จริงๆ คือ
ย้อนหลังช่วยโชว์ข่าวให้ผมดูนิดนึงครับ
จริงๆแล้วอีฟไม่ใช่คนในสื่อแล้วก็ไม่เคยมี
เดี๋ยวกลับมาสู่ประเด็นว่าทำไมถึงไม่บอกผ่าน
ค่ะ
ทุกคนผ่านสื่อและผู้ที่กำลังจะโอนเงินให้คุณว่าเป็นของคุณประเด็นนี้คือเป็นประเด็นหลักครับ
เบื้องต้น
มีสื่อผมถามสื่อมวลชนตรงนี้ว่าใครรู้มาก่อนหน้านี้ไหมก่อนที่จะเป็นข่าวว่าคุณอีฟเป็นประธานถ้ารู้ยกมือขึ้น ไม่มีใครรู้ครับมันเป็นวาระซ่อนเร้นสำหรับผม
ค่ะ
มันเป็นวาระซ่อนเร้นทำไมครับเข้าประเด็นเลยครับคุณอีฟ
ค่ะอีฟต้องบอกก่อนเนาะว่า
เดี๋ยวผมถามคุณรอแป๊บหนึ่ง
ถ้าพี่ณวัฒน์ถามผมอยากให้พี่ณวัฒน์รอฟังคำตอบเขานิดนึงเพราะว่าพอเขาพูดปุ๊บพี่ณวัฒน์ก็จะขัดขึ้นมาแต่ผมขออนุญาตถ้าพี่ณวัฒน์ถามแล้วผมฝากเขาตอบนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวสิครับ โอเคผมขอคำตอบ เชิญฮะ
ค่ะสำหรับอีฟอีฟต้องบอกก่อนว่าอีฟเข้าใจในสิ่งที่คุณณวัฒน์สื่อสารว่าทำไมไม่มีประกาศลงเฟซบุ๊กหรืออะไรต่างๆที่เป็นสื่อของทางคุณกันจอมพลังเองจะบอกว่าจริงๆอะค่ะในทางปกติอะค่ะมันไม่ได้มีใครมานั่งดูว่าใครอะคือประธานมูลที่ใครคืออะไรยังไงเพราะว่า เราอะโฟกัสในสิ่งที่เราอะค่ะทำอยู่แต่ถามว่าส่วนตัวอีฟเนี่ยมีการปิดบังหรือเปล่าค่ะไม่มีเราก็เอาพูดตรงๆเลยนะคะจะประธานมูลที่หรือไม่ประธานมูลที่ค่ะสถานะก็เป็นก็คืออาสาสมัครคนนึงเหมือนกันแล้วตัวอีฟอะก็ ลงพื้นที่ทำงานตามปกติไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงค่ะ
เดี๋ยวครับ ขออนุญาต เบรกนะครับเพราะผมไม่อยากให้ผ่านประเด็นกำลังลากไปจนจุดอื่นคือประธานไม่ประธานก็คืออาสาสมัครไม่ใช่ประธานคือผู้ที่มีอำนาจใช้เงินร่วมกับคนอื่นอีกหนึ่งคน ตรงนี้คือประเด็นและสาระ อาสาสมัครเนี่ยไม่มีตำแหน่งก็ได้มีตำแหน่งก็ได้ ประเด็นของผมกลับมาคือ คุณคือเป็นผู้ที่นำเงินไปใช้ และเป็นประธานมีอำนาจเต็มร่วมกับคนอื่นทำไมถึงไม่แจ้ง
จริงๆเนี่ยค่ะรู้สึกว่าคำถามเนี้ยค่อนข้างชี้นำว่า
ตอบเลยครับทำไมถึงไม่ได้แจ้งกับพี่ๆสื่อมวลชน และพี่น้องชาวไทยที่บริจาคคุณไป 200 ล้านว่า under by the law เนี่ยคุณเป็นคนคุมอำนาจ อันนี้มันสำคัญมากต่อการกระทำในทุกบริบทในสังคมไทยเชิญคุณอีฟครับ
อ่ะ เอางี้เอางี้ เอางี้ครับ
เชิญคุณอีฟครับคุณกันครับเชิญคุณอีฟ
เดี๋ยวงี้ผมขออนุญาตแทรกนิดนึง นะครับคือตอนเนี้ย ผมขออนุญาตพี่นะผมก็เจอพี่แล้วก็เคารพกันนะครับแต่วันเนี้ยถ้าถามปุ๊บใช่ไหมก็อยากให้ทางน้องอ่ะเขาตอบนิดนึงแล้วพี่อ่ะรอฟังนะครับผมขออนุญาตนะส่วนคำตอบเนี่ยวันเนี้ย นะ จะ โดนใจหรือไม่โดนใจแต่ผมเชื่อพี่
เดี๋ยวครับคุณกัน
งี้
เราจะไม่เล่นสำนวนแล้วนะ
พี่ ครับผมยัง
เราจะเล่นหลักการ ในเมื่อสื่อมวลชนที่มาทั้งหมด และที่ชมการถ่ายทอดสดอยู่ทางบ้านทุกคน คุณเคยรู้มาก่อนไหมว่ามูลนิธินี้ เป็นของใคร ใครเป็นประธาน ใครมีอำนาจเซ็นจ่ายเงิน
อ่า ครับ
ไม่มีใครรู้ เพราะว่าถูกคุณการเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ข้างหน้าบังตลอด คำถามคือทำไมคุณอีฟ ไม่ปรากฏให้เห็นชัดเจน ก่อนที่คนจะลุ่มหลงเอาเงินไปให้คุณเยอะขนาดนี้ ประเด็นผมมีแค่นี้ครับ
ก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะไม่มีใครลุ่มเหลืองเอาเงินมาให้ยิบหรอกค่ะเพราะทุกคนที่บริจาคเนี่ย
ไม่ใช่ครับประเด็น
เขาประสงค์เพื่อ
เนี่ยคุณการถ้าคุณการบอกคุณอีฟที่เราให้ตอบตามคำถามคือถามว่าทำไมไม่บอก
อ่ะ อย่างนี้ครับ มันกลายเป็นว่าพออีฟพูด ก็เป็นอ่ะไอ้นั่นอ่ะไอ้นี่
ผมไม่พูดเชิญครับ
อ่ะอย่างนี้ นะครับคำถามผมตอบเลยอันนี้ผมไม่ตอบนะผมพูดในมุมผมนะ วันนี้ ทุกคนผมเชื่อว่ารู้ว่ามูลนิธิเนี่ยเป็นมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้แล้วผมก็ดำเนินการอยู่ในมูลนิธิตรงนี้นะครับส่วนมูลนิธิอื่นนะผมเชื่อว่าชื่อของประธานเนี่ยมันสามารถตรวจเช็คได้ไม่มีใครที่จะปิดบัง นะครับส่วนน้องอีฟในเรื่องของการออกสื่อ ผลกระแสน้องก็ไป สื่อก็ไปนะครับขับเคลื่อนการช่วยสังคมลงไปไลฟ์ทำพื้นที่ก็ไปนะครับผมเชื่อว่าไม่มีใครปิดบังหรอกแม้กระทั่งตัวอีฟเองที่ลงไปเป็นวิทยากรก็ใช้ว่าตัวเองเป็นประธานมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ นะครับไม่มีปิดบังหรอกครับ วันนี้ ผมถึงบอกไงครับถ้าผมไม่โปร่งใส ถ้าอยากให้ผมนั่งผมนั่งได้
เดี๋ยวครับ
นะครับนั่งได้
ผมขออนุญาตกลับมาที่ปัญหาเดิมครับ
ครับ
ปัญหาเดิมก็คือเราไปโหนกระแสได้บอกไหมครับว่าดิฉันคือประธานมูลนิธิกันจอมพลังได้บอกไหมครับ
ณวันที่ออกโหนกระแสยังไม่ได้เป็นมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ค่ะ
นั่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณการมาอธิบายณตรงนี้ไม่ใช่
ค่ะ
คำถามผมคือหลังจากจดแล้วเพราะฉะนั้นคุณการอย่าเอาเรื่องโหนกระแสเข้ามาเดี๋ยวเปื้อนพี่หนุ่มอีก
ครับครับ
นะฮะคือเวลาคุณการคุณอธิบายเนี่ย คุณ overall เนี่ยคุณเล่าอารัมภบท ถ้าคนทางบ้านฟังเผินๆเหมือนว่าจดมูลนิธิแล้วคุณอีฟเคยไปแต่ผมมี record ว่าคุณอีฟไปก่อนนั้นผมเลยกลับมาถามคำถามนี้ต้องขออภัย นะฮะคุณอีฟไม่เคยไปในนามประธาน หลังเป็นประธานคุณอีฟไม่ได้ present ตัวเองผ่านสื่อไหนเลยสักครั้งเดียว
ตอนไปเป็นวิทยากร
อีฟต้องบอกว่าจริงๆอ่ะอีฟมีใช้นามประธานมูลนิธิค่ะเวลามีคนเชิญไปเป็นวิทยากรต่างๆค่ะก็อยู่ภายใต้คำว่าประธานมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เลยแต่ด้วยงานเหล่านั้นนะคะมันอาจจะไม่ใช่งานที่แบบโด่งดังหรือเป็นที่จับตาจับต้องของสื่ออะค่ะคุณณวัฒน์
มี โอเคครับ โอเคมันก็คือคำตอบไม่ตรงคำถามผมถามว่าทำไมไม่ชี้แจงกับสื่อเพราะว่าคุณกันเองเล่นอยู่กับสื่อตลอดเวลาแต่คุณอยู่ข้างสื่ออยู่ข้างที่จะมีสื่ออยู่ตลอดแล้วทำให้คนเข้าใจผิด ทำไม
อ่า
มันถึงไม่
ครับ
present ตัวเองว่าคุณคือคนมีอำนาจ
อ่ะโอเคครับ
ไม่เป็นคุณกันแค่นี้แหละครับถ้าไม่ตอบไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวผมขอตอบเลยครับ
ไม่ผมถามคุณอีฟคุณกัน
อันนี้ผม
ถ้าคุณกันตอบแทนคนอื่นมันจะกลายเป็นเรื่องของคุณกันไปนะฮะ
ครับครับโอเค อ่ะ
อ่ะโอเคค่ะเบื้องต้นเนาะอ่ะพูดตรงๆเลยว่าโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้รู้ว่าตัวเองต้องมีหน้าที่มาตอบออกสื่อนะคะเพราะว่าการประกาศในราชกิจจานุเบกษาค่ะตามกฎหมายถือว่าให้ทราบโดยทั่วกันค่ะ
โอเคก็ถือว่าเป็นความโง่ของประชาชนและสื่อละกันนะครับถ้าพูดคำตอบแบบนี้คำตอบต่อไปก็คือ
หนูต้องบอกว่าหนูไม่ได้เป็นคนพูดนะคะ
ถาม ผมพูดครับผมพูดผมโง่ครับผมโง่ นะฮะไม่ต้องเล่นสำนวนนะครับทีนี้คนที่เขา
อันนี้เราไม่ได้เล่นสำนวนค่ะ
โอเคเดี๋ยวมันกลายเป็นเถียงกันไปเถียงกันมาอย่างนี้
มันไม่ได้เป็นการเล่นสำนวนค่ะแต่
คำถามต่อไป คำถามต่อไป
เดี๋ยวผมขอเรื่องนี้พี่วิรัตขออนุญาตขอนิดนึงเอางี้ครับ
ไม่ ผมสองสามคำถามไม่เอาละผมฟังมาตลอด
ผม
สักใส่ไล่เลี่ยง
ครับครับ
คุณกันในอนาคตจากวันนี้เป็นต้นไป จะเล่นการเมืองไหมครับ
ไม่เล่นครับพี่ผมยืนยันพี่ถ้าทุกคนรู้จักผมดีทุกคน
โอเค
ผมไม่เล่นการเมือง
คำถามต่อไป การใช้ทรัพย์สินการใช้เฮลิคอปเตอร์ของหน่วยงาน ทำไมสามารถที่จะใช้งานได้
ครับ
และมีใบอนุญาตหรือยังไงครับ
ครับก็เรามีการประสานในหน้างานตรงภัยพิบัติเนอะนะครับใครที่อยู่ในพื้นที่ครับทุกคนแหละ อยู่ในพื้นที่บ้าง นะ เขาก็จะบอกว่าผมอยู่ พอผมอยู่เสร็จปุ๊บในส่วนของผมสมัยก่อนยังเป็นกลุ่มเพื่อนๆนะครับที่รวมเงินมาไม่ว่าไม่จะเป็นพี่หนุ่มหรือใครก็แล้วแต่ที่สนับสนุนมาเนี่ย นะเราก็เอาเงินเหล่านั้นนะไปซื้อของแล้วก็มารอนะอยู่ที่ลานนะครับ ของใครที่จะพร้อมทำบินภารกิจนะเอาของขึ้นไปนะเครื่องว่างก็ขอติดไป นะครับเครื่องว่างก็ขอติดไป นะเอาของไปลงให้ชาวบ้านซึ่ง วันนั้นผมบอกพี่อย่างนี้ครับพูดกันตามความเป็นจริงตรงๆเลยว่ารถก็เข้าไม่ได้เดินก็ไม่ได้ ชาวบ้าน3วันนะไม่ได้กินข้าว นะผมไม่รู้จริงๆว่าสิ่งที่ผมทำ ถูกไหมผิดไหมผมพูดกับพี่ตรงๆแต่
โอเค แล้วเวลาขออนุญาตเนี่ยขออนุญาตใครครับ
ผมยอมรับ ประสานทางท่านอธิบดีหลายท่านครับประสานอย่าง
อย่างล่าสุดที่มีภาพอธิบดีท่านไหนครับ
กรมฝนหลวงครับ
กรมอธิบดีกรมฝนหลวง
กรมฝนหลวงในส่วนของทางปภนะปภผมก็ประสานทางพี่ชดาแต่เฮลิคอปเตอร์ต้องพูดอย่างนี้ครับพี่ ผมไม่ได้ใช้แค่หน่วยงานเดียวนะ
หลายหน่วยงาน
หลายหน่วยงานอย่างกองทัพอากาศกองทัพ
เป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าจะช่วยคนแต่ทีนี้เราต้องวางบรรทัดฐานว่าหลังจากนี้
สื่อมวลชนสวสส ก็มีการประสานใช้เครื่องอยู่แล้วถามว่าอ้าวสื่อมวลชนหน้าที่ของคุณเอาไปทำอะไร เวลาเกิดภัยพิบัติต่างๆคนที่สะท้อนเอาปัญหาออกมาข้างนอกก็คือพี่ๆสื่อมวลชนถามว่าสื่อขึ้นไปส่งภาพออกมาว่าตรงนี้มีคน
ได้ไหมครับเพราะว่ามันมีอยู่แค่3ท่านปรึกษาได้เลยครับ2ใน3ก็ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องชัดเจนนะครับและไม่เอาเงินส่วนตัวของใคร เวลาโอนไปที่ไหนที่นั่นต้องโอนกลับมาเพราะบริษัทผมเป็นบริษัทมหาชน นะฮะแล้วก็ต้องชัดเจนเรื่องของกฎหมาย Legal เราทำงาน นะครับเพราะว่าข้อมูลที่ให้มาไม่ครบด้าน และก็ไม่รู้เบื้องหลังใน paper เพราะว่าบริษัทเราเนี่ยไม่อยากยุ่งเกี่ยวหรือเกี่ยวข้องหรืออาจจะทำให้เกี่ยวเรื่องในอนาคตที่อาจจะเกิด กับใครใดๆคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเราขออนุญาตถอนตัวอย่างถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ไม่ว่าอนาคตจะไปพากันไปถึงจุดไหนอันนี้ไม่ได้กล่าวหานะครับแต่ตั้งข้อสงสัยมันจะไปถึงฟอกเงินไหมมันจะไปถึงการทำอะไรไม่ถูกต้องตรงไหนไหมมันจะไปถึงเป็น backup นักการเมืองไหมมันจะไปถึงคนตั้งให้มันคือวางแผน PR ไหม อันนั้นเราจะได้หยุดตัวเราเองอยู่แค่นี้ถ้าเราไม่สบายใจเราขอความร่วมมือเพราะมิได้แจ้งเรานะอย่างเป็นทางการเวลาเสนอขายเราต้องบอกสินค้าให้ครบว่าสินค้านั้นมีอะไรอยู่ข้างในเปิดห่อมาแล้วเพิ่งเห็นนะครับว่ามีอะไรอยู่ข้างในแล้วตกใจแต่ซื้อมาแล้วผมจะหิ้วไปคืนต้องคืนไหมคืนได้ใช่ไหมครับคุณอีฟ
เบื้องต้นนะคะขอเนี่ยค่ะจากวัตถุประสงค์ของผู้บริจาคและถูกดำเนินการใช้ไปตามวัตถุประสงค์ของผู้บริจาคแล้วหรือเปล่าอันนี้คือข้อที่1นะคะส่วนในข้อที่2เนี่ยอีฟอะค่ะต้องบอกว่าเข้าใจในสิ่งที่ทุกคนกังวลแล้วก็ไม่สบายใจนะคะว่า เงินเนี้ย มันมาเป็นเงินของอีฟนะไม่ใช่เงินของคุณกันแต่จริงๆแล้วคุณกันนะคะยืนยันมาโดยตลอดอยู่แล้วว่ามูลนิธิเนี้ยก็เป็นมูลนิธิของคุณกันจอมพลังคุณกันจอมพลังอยู่ในสถานะของการเป็น ผู้ร่วมก่อตั้งนะคะไม่ใช่ว่ามูลนิธินี้เป็นของอีฟนะคะอันนี้ขอตอบเคลียร์ในประเด็นนี้ค่ะส่วนจะจ่ายได้หรือไม่ได้เดี๋ยวยังไงจะรีบให้คำตอบโดยไวที่สุดค่ะ
นานไหมครับกี่วันครับ
หนูขออนุญาตปรึกษากับทางทนายก่อนด้วยนะคะเพราะหนูกับ
ประมาณได้ไหมครับประมาณการคร่าวๆเพราะผมจะได้ไปบอกกับทางบริษัทเพราะว่าตอนนี้
เอางี้ครับ
SMS ขึ้นมาเยอะมากว่าขอคืนแบบถล่มทลาย
ครับโอเค
เขาจะได้ทราบครับเพราะว่าเวลาเราขอรับจากเขาเขาก็ถล่มทลายให้แต่เขาไม่ทราบว่าเป็นของประธานมูลนิธิและผู้มีอำนาจเป็นคุณอีฟนะเขาไม่ทราบจริงๆอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ ผิดอะไรมากมายนะไม่มีใครผิดนะฮะแต่เมื่อเขาทราบแล้วว่าสินค้าในห่อมันไม่ใช่แบบนี้แล้วเขาก็ไม่ได้ทราบด้วยว่าบันทึกไว้ว่าถ้ายุติ เราจะมอบให้มูลนิธิธรรมนัสเขาไม่ทราบ นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณอีฟพูดว่าไม่รู้ว่าเงินเอาไปทำบรรลุวัตถุประสงค์หรือยังอันเนี้ยคุณอีฟพูดได้แต่คุณอีฟต้องฟังคนบริจาคด้วยว่า บรรลุวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์ของผมคือ ให้คุณกันเห็นว่าคุณกันเป็น ประธานมูลนิธิและผมไม่ได้ให้เอา ถ้ามีการเลิกมูลนิธิให้เอาไปให้มูลนิธิ ของคุณธรรมนัส นี่คือวัตถุประสงค์ของผมและของทุกคนเพราะฉะนั้น ยังไม่ได้บรรลุวัตถุประสงค์นะครับ
อ่า
คุณเอาไปทำอย่างนั้นไม่ได้ฮะ
โอเคครับเดี๋ยวผมนะจะปรึกษาคุยกันนะครับเอาเป็นวันจันทร์นะครับขอเวลาแล้วเดี๋ยวผมจะตอบให้ว่า
ขอบคุณมากครับ
ครับว่าเป็นยังไง
ผมชอบคุณกันนะ
ครับ
คุณกันต้องชัดเจน
ครับ
นะฮะอย่าแบบคุณอีฟนะฮะเพราะว่าในขณะที่เป็นหัวขบวนเป็นประธานเป็นผู้มีอำนาจแต่ไม่มีความชัดเจนในคำตอบให้กับคนที่รอคอย
โอเค อย่างนี้ครับ พี่คือผม ส่วนตัวผมนะถ้าส่วนไหนที่ทุกคนไม่สบายใจไม่ใช่แค่ผมหรอกครับทุกคนพยายามที่จะปรับ น้องทุกคนมีความตั้งใจครับพี่ตัวของอีฟไม่ใช่ว่าไม่เก่ง ผมส่วนตัวที่ผมได้คุยกับน้องนะตัวที่ทำไมถาม
เดี๋ยวมันจะคุยไปขอโทษนะเวลาที่คุณคุยแล้วผมก็คุยเพราะมันไม่ใช่เรื่องประเด็นที่เรากำลังถาม ไม่มีใครที่อยากรู้อารัมภบทแต่อยากรู้ว่า
โอเค งั้น
direction connection และ วิธีการที่จะจบเรื่องนี้เราจะจบกันด้วยวิธีอะไร
โอเคครับเดี๋ยวผมพูดวิธีจบให้เลยนะครับวันจันทร์นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับ ให้ทางมูลที่แจ้งก็ได้ว่าจะดำเนินการอย่างไร แต่วันนี้วิธีการจบที่ผม เตรียมไว้ดีที่สุดเรื่องของความโปร่งใส หลังจากจบตรงนี้เวลาบ่าย 2 โมงผมจะเดินทางไปที่กระทรวงมหาดไทย ให้กระทรวงมหาดไทยตรวจสอบมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ผมจะร้อง ว่ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ที่ผมก่อตั้งเนี่ยเป็นมูลนิธิที่ทุจริตไหม มีเงินนะเข้าไปหาคุณธรรมนัสหรือเงินเข้าไปหามูลนิธิอื่นๆไหม นะมีเงินเข้าไปมีการกดเงินสดออกมาใช้ไหม เพื่อความโปร่งใสผมให้ตรวจสอบตัวเอง
ครับ ผมมั่นใจครับว่าไม่มีครับ นะฮะสิ่งที่สังคมถามไม่ได้คิดว่ามี แต่ถามในฐานะที่ มีรายละเอียดที่เหมือน บดบังอยู่เท่านั้นเอง ที่สังคมรู้สึกแย่ ผมมั่นใจว่ามูลนิธิไม่น่าจะถึงขั้นตอนนั้นและยิ่งโอนให้มูลนิธิคุณธรรมนัสเนี่ยมูลนิธิธรรมนัสเนี่ยไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าในข้อกำหนดมันต้องปิดมันถึงจะไปได้อันนี้ผมว่าไม่ต้องไปเสียเวลาให้ใคร confirm และไม่ต้องไปให้เสียเวลาคุณกันเอาเวลาไปกินกาแฟ
ที่ ผมขออนุญาต
นะไม่จำเป็นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมเชื่อว่ามันไม่มี
ที่
นะฮะเดี๋ยวฟังก่อนดีฮะ
ครับ
บอกว่ามูลนิธิไม่ได้ presentation อย่างครบด้านและชัดเจน ก่อนที่มันจะพาไปสู่การเหมือนอิงแอบการเมืองซึ่งปฏิเสธไม่ได้ที่คนจะต้องคิด โดย คนเราเนี่ยเวลาที่มันกระทำอะไรลงไป มันบ่งบอกเจตนาและวิธีการ ตรงนี้เองเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่สบายใจแต่ถามว่าผิดไหม ก็ตอบว่าไม่ผิดนะครับ ต่อให้เป็นมูลนิธิคุณธรรมนัสหรือมูลนิธิธรรมนัสก็ไม่ได้ผิด มันไม่ได้ผิดครับ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดแต่มันอาจจะผิดตรงที่ คุณกันชอบบอกว่าสนิทบ้างไม่สนิทบ้างนู่นนี่นั่นมันกลับไปกลับมาอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ personality บุคลิกภาพส่วนตัวแต่ถามว่ากฎหมายผิดไหมไม่ผิด ต้องพูดชัดเจนว่าไม่ผิด นะฮะไม่ผิดเลย นะฮะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเสียเวลา นะครับแต่เยียวยาความรู้สึกของประชาชนที่กำลังดิ่งลงเหวด้วยการไม่ได้บอกข้อมูลครบด้านไม่ได้บอกว่าใครเป็นประธานอยู่ๆพอเรื่องแดงขึ้นมาถึงจะเปิดไม่ได้บอกข้อ39อยู่ๆเรื่องแดงขึ้นมาถึงจะเกิดอยู่ๆก็ มีคนเปิดมาอีกหลายเรื่องมากมายก่ายกองนะตรงนี้นะ มันเป็นสิ่งที่ ผิดพฤตินัยไม่ได้ผิดกฎหมายเท่านั้นเองครับ นะฮะส่วนเรื่องคุณ มูลนิธิธรรมนัสนี่อยากให้น้องขิงเขาอยากถามน้องขิงคือคนที่สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านั้นพอดีแกอยากถามเรื่องนี้เชิญฮะ
เดี๋ยวพี่ผมขออนุญาตตอบคำถามพี่นิดนึง
ตอบผมไม่ต้องการคำตอบแล้ว
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาต สิ่งที่ผมไปทำอย่างน้อย มันจะได้เป็นบรรทัดฐานของหลายๆคน
โอเคครับ
การที่ผมให้ตรวจสอบมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ผมเชื่อว่ามันไม่มีใครบ้าไปทำแบบนั้นหรอกครับผม ทำวันนี้ให้เป็นบรรทัดฐานของคนอื่นๆจะได้เดินตามแนวนี้ด้วย นะครับวันนี้ทุกคนบอกว่ามีกดเงินสดออกมาใช้บางคนบอกกดเงินสดออกมาใช้ซึ่งข้อเท็จจริงไม่มีการกดเงินสดออกมานะเรื่องของการทุจริตนะมีการไปบวกนู่นบวกนี่ไหม ก็ให้ไปตรวจสอบ ถ้าผมไม่มั่นใจก็คง ไม่กล้าใช่ไหมครับพี่แต่อยากทำนะเพื่อให้เกิดความโปร่งใสนะไม่งั้นไม่กล้ามานั่งกันแบบนี้ นะในส่วนของ อาจจะ